วันนี้นะครับเราจัดรถสวยๆให้กันอีกแล้วนะครับแล้วที่สำคัญในรุ่นนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นเรือธงสุดของ Mercedes-Benz นะครับและยังมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลสุดประหยัดด้วยนะครับกับรุ่นนี้เลย Mercedes-Benz เอส สาม ห้า ศูนย์ ดี รุ่น Exclusive นะครับคันนี้เป็นโฉม Facelift ปี สองพันสิบแปด เลขไมล์คันนี้วิ่งเพียง สี่หมื่นสองพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับแล้วที่สำคัญนะครับราคาถูกกว่ารถใหม่ไปกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับกับงบประมาณสุดพิเศษที่ BENZ NK ตั้งไว้เพียง สามล้านเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับตัวโฉม Mercedes-Benz เอส สาม ห้า ศูนย์ ดี ในโฉมนี้นะครับต้องบอกว่าหายากมากนะครับในท้องตลาดนะครับและเลขไมล์น้อยๆแบบนี้นะครับแทบไม่มีเลยนะครับความสวยงามของรุ่นนี้นะครับมาพร้อมด้วย part ชุดแต่งที่เป็นรุ่นของ Exclusive นะครับให้ความหรูหรานะครับในส่วนของด้านหน้าก็จะมีกล้องที่เป็นกล้องแบบ สามร้อยหกสิบ องศา มีในส่วนของตัว Distronic Plus นะครับหรือระบบช่วยเบรกอัตโนมัตินะครับและยังมาพร้อมด้วยกระจังหน้าสวยงามมากนะครับคลาสสิกมากเป็นสีดำตัดสลับกับสีโครเมียมนะครับไฟหน้านะครับในรุ่นนี้นะครับเป็นไฟหน้าระบบ Multibeam นะครับสำหรับตัวล้อนะครับตัวนี้ก็เป็นลายเฉพาะรุ่นเลยนะครับของตัวรุ่น Exclusive นะครับเป็นยางไซส์ขนาด สิบเก้า นะครับแล้วคันนี้ซื้อไปใช้งานได้เลยนะครับไม่ต้องเปลี่ยนยางนะครับเป็นยางใหม่เลยปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยนะครับความสวยงามนี่ครับมาพร้อมด้วยสีดำ Obsidian Black นะครับประตูตัวนี้เป็นแบบ Soft Close นะครับแล้วก็ยังมาพร้อมด้วยฟังก์ชันระบบประตูที่เป็นแบบ Keyless Go Package ที่เราพกกุญแจที่ตัวนะครับเราล็อกรถเปิดรถเนี่ยไม่ต้องใช้กุญแจเลยนะครับด้านข้างก็มีกล้องที่เป็นกล้องแบบรอบคันเลยนะครับแล้วก็มีระบบ Blind Spot นะครับหลังคาตัวนี้เป็นหลังคาแก้วด้วยนะครับ Panoramic Glass Roof นะครับสามารถเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าสำหรับฝาท้ายนะครับก็มาพร้อมด้วยฝาท้ายแบบไฟฟ้าพร้อมด้วยระบบ hands-free ที่เราสามารถใช้เท้านะครับเตะเปิดเตะปิดได้ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังเห็นไหมครับก็กว้างขวางนะครับ เอาเป็นว่าตัวรถคันนี้นะครับสวยงามและกับงบประมาณเพียงแค่สามล้านเก้าหมื่นบาทเท่านั้นเองนะครับคุณลูกค้าได้เป็นเจ้าของรถ Mercedes-Benz เอส สาม ห้า ศูนย์ ดี คันนี้นะครับหากคุณลูกค้าท่านใดนะครับสนใจรถคันนี้หรือกำลังมองหารถในรุ่นนี้อยู่นะครับสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่มุมขวาด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับหรือสนใจรถคันอื่นของทาง BENZ NK ของเราสามารถเข้าไปรับชมที่แคตตาล็อกออนไลน์ของเราที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์ เค ดอท คอม นะครับเรามีรถเบนซ์รุ่นใหม่ไมล์น้อยให้เลือกกันแบบจุใจกันกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คันเลยมาครับมาดูข้างในเนี่ยตัวเบาะฝั่งซ้ายนะครับก็จะมีตัวรองน่องด้วยเวลาเรานั่งเนี่ยเราก็สามารถปรับได้นี่ครับ ก็จะเพิ่มความสบายพูดง่ายๆครับเวลาเรานั่งทางฝั่งซ้ายเนี่ยก็สามารถแบบโหแทบจะปรับเอนนอนได้เลยแล้วก็ตัวเบาะนี่เราสามารถปรับสไลด์ไปข้างหน้าได้ก็เพิ่มพื้นที่ในส่วนของ legroom ฝั่งซ้ายได้ด้วยนะครับเครื่องเสียงต่างๆก็ Burmester ทั้งหมดเลยนะครับด้านหลังนะครับก็ยังสามารถบันทึกตำแหน่งของผู้นั่งฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเนี่ยนะครับตัวฝั่งซ้ายเนี่ยจะบันทึกได้สองตำแหน่งแต่ว่าตัวฝั่งขวานะครับจะบันทึกได้สามตำแหน่งนะครับแล้วก็ตัวม่านต่างๆนะครับก็เป็นแบบไฟฟ้าสามารถสวิตช์ เปิดปิดนะครับที่แผงประตูได้เลยนะครับทางซ้ายทางขวาแล้วก็มีในส่วนของม่านด้านหลังนะครับที่เราสามารถสวิตช์จากแผงประตูได้หลังคาเช่นกันนี่ครับสามารถเปิดปิดด้วยสวิตช์ที่แผงประตูได้เลยนะครับอ่าแล้วก็มาในส่วนของนี่ครับมามาดูการฝั่งนี้มั่งด้านหลังก็สามารถแยกอุณหภูมิอิสระจากด้านหน้าได้เลยนะครับแล้วก็ตัวเบาะนี่ครับก็ยังสามารถปรับ นี่ครับ การสไลด์ได้คือเพิ่มพื้นที่ในการนั่งนะครับ ปรับเอนองศาของตัวเบาะได้ มีหน้าจอ Rear Seat Entertainment นะครับ ให้ถึง สอง จอเลยได้นะครับ กับงบประมาณ สามล้านเก้าหมื่น บาทนะครับ คุณลูกค้าได้เป็นเจ้าของรถ Mercedes-Benz S-Class นะ และเครื่องยนต์ดีเซลด้วย คันนี้ต้องบอกว่าสวยงามแน่นอนไม่อยากให้พลาดกันจริงๆนะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปดูด้านหน้ากันต่อนะครับมาในส่วนของเบาะคู่หน้ากันบ้างนะครับ ก็เบาะของ S-Class คือ ดีมากดีมากๆอยู่แล้วคือความนุ่มความกว้างนะครับ นั่งสบายนุ่มนวลหน้าจอนะครับ ก็มาหน้าจอจอ Wide Screen Cockpit ด้วยนะครับ ที่สามารถปรับเปลี่ยนในเรื่องของดีไซน์ของตัวหน้าจอได้มีสปอร์ตมีคลาสสิกมี progressive คุณลูกค้าสามารถปรับเปลี่ยนหน้าจอนี้ตามความต้องการได้เลยนะครับ อ่ะมาส่วนหน้าจอหลักนะครับ หน้าจอหลักตัวนี้ก็ยังสามารถรองรับระบบ Apple CarPlay Android Auto นะครับมาให้ด้วยเลยนะครับ แล้วก็ไฟ Ambient Light ต่างๆนะครับ ก็สามารถปรับเปลี่ยนในส่วนของโทนสีนี่ทุกอย่างนะครับ ได้ถึง หกสิบสี่ โทนสีนี่ครับ เรามาปรับค่าได้เลยนี่ลองดูกัน ตัวรุ่น Exclusive นะครับ ความแตกต่างกับตัว เอ เอ็ม จี ถ้าพูดถึงภายนอกคือความสวยงามนะครับ แต่ถ้าพูดถึงออปชันนะครับ ถ้าลูกค้าไม่ได้ซีเรียสถึงความสวยงามหรือชุดแต่ง เอ เอ็ม จี เนี่ยคันนี้ออปชันหรือระบบความปลอดภัยต่างๆเนี่ยจะเทียบเท่ากับตัวท็อป เอ เอ็ม จี เลยนะครับ หลังคาแก้วมีหมด มีระบบ Distronic มี Blind Spot ช่วงล่างก็เป็น Air Suspension เหมือนกันนะครับ เป็นแบบถุงลมสามารถปรับระดับสูงต่ำได้นะครับ ช่วงล่างถุงลมข้อดีคือในเรื่องของการขับขี่คือความนุ่มนวลนี้ต้องบอกว่าขับดีแน่นอน แล้วก็ยังมีโหมด Dynamic Select นะครับ ที่เราสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบการขับขี่ได้มี Eco มี Comfort มี Sport อ่ะคุณลูกค้าก็สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบการขับขี่ได้เลยนะครับ หมายว่าตัวรถคันนี้นะครับกับงบประมาณเพียงแค่สามล้านเก้าหมื่นบาทนะ คุณลูกค้าได้ใช้รถ Mercedes-Benz เอส สาม ห้า ศูนย์ ดี นะครับ เป็นเครื่องดีเซลสุดประหยัดด้วยนะครับ แล้วก็รุ่นนี้เป็นรุ่น Exclusive โฉม Facelift ปี สิบแปด วิ่งเพียง สี่หมื่นสองพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับ ถูกกว่ารถใหม่ไปกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ กับราคาสุดพิเศษที่ BENZ เอ็น เค ตั้งไว้เพียง สามล้านเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับ ห้ามพลาดกันนะครับ รถสวยๆ แบบนี้ มาเป็นเจ้าของรถ Mercedes-Benz S-Class นะครับ ในงบประมาณเพียงแค่ สามล้านเก้าหมื่น บาทนะครับ กับรุ่นนี้เลย Mercedes-Benz เอส สาม ห้า ศูนย์ ดี รุ่น Exclusive นะครับ ปี สองพันสิบแปด เลขไมล์คันนี้วิ่งเพียง สี่หมื่นสองพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับ กับราคาสุดพิเศษที่ BENZ เอ็น เค เราตั้งเพียง สามล้านเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับ มาที่ BENZ เอ็น เค ที่เดียวจบครบทุกความต้องการวันนี้ สวัสดีครับ